สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำน้องหมูกันค่ะ นิดาจะใช้เข็มทางฝั่งเบอร์ 4/0 นะคะ ส่วนไหมนิดาก็จะใช้ไหม cotton milk ค่ะ 4 พลาย เริ่มต้นนะคะก็จะทำ magic ring จากนั้นล็อกด้วยโซ่ 1 และเราก็ถัก X นะคะจำนวนทั้งหมด 6 หลักค่ะลงไปใน magic ring ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแถวที่ 2 ค่ะ ด้วยโซ่ 1 จากนั้นนะคะ แถวนี้เราก็จะถัก V นะคะจำนวนทั้งหมด 6 หลัก หลักแรกนะคะ ก็ถักลงหลักเดียวกับที่เราปิดงานเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ถักค่ะให้ครบจำนวนทั้งหมด 6 หลักนะคะ นิดาจะข้ามไปตอนที่ถักจบเลยนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ปิดงานนะ เริ่มต้นแถวที่ 3 นะคะ ด้วยโซ่ 1 แถวนี้นะคะเราจะถัก XV นะคะจำนวน 6 ชุดค่ะ เริ่มถัก X ตัวแรกลงหลักเดียวกับที่เราปิดงานนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถัก V อันนี้นับเป็น 1 ชุดนะคะ ถัดไปค่ะถัก X นะคะ แล้วก็ถัก V ค่ะ อันนี้คือชุดที่ 2 นะคะ นิดาไม่ได้ถักให้ดูทั้งหมดเนื่องจากถักซ้ำนะคะ ถึงจุดนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดงานได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เริ่มต้นแถวที่ 4 ค่ะ ด้วยโซ่ 1 จากนั้นนะคะ แถวนี้ค่ะ เราจะถัก X V X นะคะ นับเป็น 1 ชุด โดยนิดานะคะ จะถัก X ตัวแรกลงหลักที่เราปิดงานนะคะ จากนั้นเราก็ถัก V ค่ะ ถัดไปค่ะ เราถัก X นะคะ นับเป็น 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ ถัก X นะคะ แล้วก็ V แล้วก็ x ค่ะ อันนี้ชุดที่ 2 V ก็คือ x 2 ตัวในหลักเดียวกันนะคะ ถักมาจนถึงจุดนี้เลยค่ะ จบแถวนะคะก็จะได้ครบ 6 ชุดค่ะ หลักสุดท้ายก็คือ x นะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลยนะ จบค่ะแถวที่ 4 ต่อไปนะคะเราไปถักแถวที่ 5 กันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยโซ่ 1 จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ค่ะจำนวน 24 หลัก อย่าลืมนะคะ หลักแรกเราก็ถักลงหลักเดียวกับที่เราปิดงานนะคะ แถวที่ 5 ถึงแถวที่ 6 นะคะ ถักโดยใช้ pattern เดียวกันค่ะ สามารถกดหยุดไว้ก่อนได้นะคะ แล้วมาเจอกันอีกทีตอนถึงแถวที่ 6 เลย แถวที่ 6 แล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ พอถักครบทั้ง2แถวปิดงานเรียบร้อยนะคะ ในแถวที่ 6 จากนั้นค่ะ เริ่มแถวที่ 7 ด้วยการถักโซ่ 1 ถัดไปนะคะเราก็จะถัก x ค่ะจำนวน 6 หลักนะคะ ตาม pattern ค่ะ พอเราได้ x 6 หลักแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถัก v นะคะ อีก 4 หลักค่ะ เพื่อขยายนะคะในช่วงแก้มของน้องหมูนะคะ พอเราได้ครบ 4 หลักแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ถัก x นะคะ อีก 4 หลักค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ถัก V ค่ะ อีก 4 หลักค่ะ เป็นแก้มข้างซ้ายนะคะ ได้ครบ 4 หลักแล้วเนาะ ถัดไปค่ะ ถัก x ค่ะ 6 หลักสุดท้ายนะคะ ก็ปิดงานได้เลยค่ะ จบแล้วนะคะ แถวที่ 7 เริ่มต้นแถวที่ 8 นะคะ กันด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราถัก x นะคะจำนวน 6 หลักค่ะ หลักแรกนะคะ ถักลงหลักเดียวกับที่เราปิดงานนะคะ จากนั้นนะคะให้เราถัก X นะคะ แล้วก็ถัก V ค่ะ อันนี้นับเป็น1ชุดนะคะ เราจะถัก XV สลับกันนะคะ 4 ชุดนะคะ ตรงแก้มค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถัก X ค่ะจำนวน 4 หลักนะคะ ต่อไปนะคะถักแก้มทางด้านซ้ายนะคะ เริ่มต้นด้วย V ค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ นับเป็น1ชุด ทางฝั่งด้านซ้ายนะคะ เราจะถัก VX นะคะจำนวน 4 ชุดเหมือนกันค่ะ พอเราได้ครบ 4 ชุดนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถัก X นะคะจำนวน 6 หลักค่ะ ก็จะจบแถวพอดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแถวที่ 8 นะ จบแถวที่ 8 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นแถวที่ 9 ด้วยโซ่ 1 ค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แถวที่ 8 เราก็จะได้แก้มแบบนี้นะคะ จากนั้นเริ่มถักแถวที่ 9 ต่อค่ะ ถัก X นะคะจำนวน 6 หลักนะคะ คล้ายๆแถวที่ 8 เลย พอเราได้ x 6 หลักนะคะ แถวที่ 9 ค่ะ เราจะถัก x นะคะ แล้วก็ a ค่ะ อันนี้ก็คือลดหลักแล้วนะคะ เราจะถัก XA นะคะจำนวน 4 ครั้งนะคะ ในแถวที่ 9 ค่ะ ตรงแก้มด้านขวา พอครบ 4 ครั้งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถัก x ค่ะจำนวน 4 หลักนะคะ ต่อไปค่ะ แก้มด้านซ้ายนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วย A นะคะ แล้วก็ X ค่ะ นับเป็น 1 ชุดนะคะ แก้มด้านซ้ายเราก็จะถัก A แล้วก็ X 4 ชุดค่ะ พอเราได้ครบ 4 ชุดนะคะ จากนั้นเราก็ถัก X ค่ะ อีก 6 หลักนะคะ ก็จะจบแถวพอดีนะ ต่อไปนะคะ เริ่มต้นแถวที่ 10 กันค่ะ ด้วยโซ่1นะคะ มันก็จะเริ่มเป็นแก้มแล้วนะค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราถักโซ่แล้ว ให้เรานะคะถัก X ค่ะจำนวน 6 หลักนะคะ อย่าลืมนะคะ ในหลักแรกเราต้องถักลงหลักเดียวกับที่เราปิดงานนะคะ ต่อไปนะคะให้เราถัก A ค่ะจำนวน 4 หลักนะคะ พอเราได้ A ครบ 4 หลักแล้วนะคะ ถัดไปค่ะให้เราถัก X นะคะจำนวน 4 หลักค่ะ แก้มน้องก็จะเริ่มป่องออกมาแล้วนะคะ ถัดไปนะคะเราก็จะถัก A ค่ะ อีกจำนวน 4 หลักนะคะ ทางฝั่งแก้มด้านซ้าย พอครบ 4 หลักแล้วนะคะ ถัดไปค่ะให้เราถัก X นะคะจำนวน 6 หลักค่ะ ก็จะจบแถวที่ 10 นะคะ พอดีค่ะ เริ่มต้นแถวที่ 11 ด้วยโซ่ 1 นะคะ จากนั้นค่ะแถวนี้เราจะถัก X A X นะคะ นับเป็น 1 ชุดค่ะ เราจะถัก X A X นะคะจำนวนทั้งหมด 6 ชุดค่ะ เดี๋ยวนิดานะคะก็จะข้ามนะ ไปจนถึงตอนจบแถวเลยค่ะ พอเราถักนะคะ จนจบแถวแล้วนะ จากนั้นค่ะเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ ตัวสุดท้ายของแถวก็คือ X นะคะ จากนั้นถักโซ่ 1 ค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นน้องหมูแก้มอ้วนแบบนี้นะคะ แถวที่ 12 นะคะ นิดาจะเกี่ยวเส้นหน้านะคะ หรือว่า front loop ค่ะ จะเกี่ยวแล้วก็ถัก X นะคะ แถวนี้ค่ะเราจะถัก X จำนวนทั้งหมด 18 หลักนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เกี่ยวเส้นหน้าแบบนี้ค่ะ จบแถวแล้วนะคะ ได้ตัวสุดท้ายจากนั้นเราก็ปิดงานค่ะ ปิดปกติเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ ต่อไปค่ะ แถวที่ 13 เริ่มต้นด้วยโซ่1นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะถัก X นะคะ ถัก V ถัก X ค่ะ นับเป็น1ชุด เราจะถัก X V X นะคะ 2 ชุดค่ะ พอเราได้ครบ2ชุดนะคะ จากนั้นค่ะ ดึงไหมยาวขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ เราก็จะถักบับเบิลนะคะ ทำโดยการพันหัวเข็ม จิ้มลงหลักถัดไปนะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ นับ1 เราจะทำแบบนี้นะคะ จำนวนทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ พอเราได้นะคะ ครบ 5 ครั้ง จากนั้นค่ะ ดึงไหมกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ล็อกค่ะ แบบนี้ก็จะได้มือของน้องหมูนะคะ กดๆ ค่อยๆปั้นมันนะ จากนั้นค่ะ ถัดไปให้เราถัก V นะคะ จำนวน 5 หลักค่ะ ตามแพทเทิร์นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหน้านะคะ หรือว่าเป็นพุงค่ะ ของน้องหมูนะ พอเราได้ V ครบ 5 หลักนะคะ จากนั้นเราก็ดึงไหมขึ้นมานะคะ เพื่อจะทำบับเบิลนะคะ เหมือนทางด้านขวาเนาะ ค่ะ ค่อยๆทำนะคะในจุดนี้ มือมันก็จะได้อวบๆนะคะ ครบแล้วนะคะ จากนั้นก็ดึงไหมกลับเข้ามาค่ะ แล้วก็ล็อกนะคะ จากนั้นกดๆปั้นๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นต่อไปค่ะ หลักถัดไปให้เราถัก X นะคะ ถัดไปค่ะ ถัก V ถัดไปนะคะ ถัก X ค่ะ 2 หลักนะคะ หลักสุดท้ายของแถวนะคะ ก็คือ V นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลย ต่อไปเริ่มแถวที่ 14 ด้วยการถักโซ่1นะคะ จากนั้นค่ะเราก็ค่อยๆนะคะ ไล่ถัก X ค่ะ จำนวน 27 หลักนะคะ ถักไปแล้วก็นับหลักไปด้วยนะคะ สามารถกดหยุดไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ถักค่ะ แถวที่ 14 ถึงแถวที่ 15 นะคะ โดยใช้แพทเทิร์นเดียวกัน คือขึ้นต้นแถวด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นเราก็ถัก X นะคะ จำนวน 27 หลักค่ะ ถึงแถวที่ 15 หลักสุดท้าย เราก็ปิดงานได้เลยนะคะ เริ่มต้นแถวที่ 16 ด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นถัก X นะคะ แล้วก็ A แล้วก็ X นะคะ 1 ชุด แล้วก็ X ค่ะ แล้วก็ A แล้วก็ X นะคะ นี้ชุดที่ 2ถัดไปนะคะ ดึงไหมขึ้นมานิดนึงค่ะ เพื่อที่จะถักบับเบิลนะคะ พันหัวเข็มจิ้มลงค่ะ ดึงขึ้นมาแบบนี้นับเป็น 1 เราจะทำจำนวนทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ เราก็จะได้ขาของน้องหมูค่ะ ครบ 5 ครั้งแล้วนะคะ ดึงไหมกลับเข้ามา ล็อกด้วยโซ่ 1 ค่ะ ก็ค่อยๆกดนะคะ ให้มันพองๆค่ะ ถัดไปนะคะ ถัก A ค่ะ จำนวน 5 หลักนะคะ ได้ครบ 5 หลักแล้วนะคะ ดึงไหมขึ้นมานิดนึง เพื่อที่เราจะถักบับเบิลนะคะ เราก็จะดึงบับเบิลนะคะ 5 ครั้งค่ะ จากนั้นดึงกลับเข้ามาแล้วก็ล็อกด้วยโซ่ 1 นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถัดไปนะคะ ถัก X ค่ะ ถัก A ค่ะ แล้วก็ X นะคะ 2 หลักค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ถัก A ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราปิดงานได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้น้องหมูออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ต่อไปใส่ใยสังเคราะห์นะคะ เวลาใส่ใยสังเคราะห์นะคะ ค่อยๆดันให้ใยสังเคราะห์ไปตรงแก้มของน้องหมูนะคะ มันจะได้พองออกนะคะ เพราะเราทำขยายตรงช่วงแก้มไว้นะคะ ตรงพุงแล้วก็ค่อยๆใส่นะคะ มันก็จะพองออกนะ พยายามใส่ให้มันตึงนะคะ เสร็จค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ้วนๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะ เราไปถัก 2 แถวสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ แถวที่ 17 และ 18 นะคะ แถวที่ 17 เราเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 จากนั้นแถวนี้นะคะเราจะเกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวในการถักนะคะ หลักแรกก็คือ X ค่ะ ถัดไปนะคะเราจะถัก A ค่ะ รวบ2หลักเข้าด้วยกันนะคะ แบบนี้ค่ะ แถวนี้นะคะเราจะถัก X แล้วก็ A นะคะจำนวนทั้งหมด 6 ชุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลักสุดท้ายก็คือตัว A นะ จากนั้นเราก็ปิดงานค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปต่อแถวที่ 18 นะคะ เราใส่ใยสังเคราะห์เข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีช่องว่างเนาะในแต่ละแถวที่เราถักนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ พอเราใส่นะคะจนตึงแล้วนะคะ จากนั้นให้เราเริ่มต้นแถวที่ 18 ค่ะ ด้วยโซ่ 1จากนั้นแถวนี้นะคะเราจะถัก A นะคะจำนวน 6 หลักค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแถวที่ 18 นะคะ จบแถวที่ 18 นะคะ จากนั้นค่ะเราก็ใส่ใยสังเคราะห์เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะน้องหมู ขั้นตอนสุดท้ายของในการทำตัวนะคะ เราก็จะใช้เข็มเย็บไหมพรมเกี่ยวนะคะ เส้นด้านนอกนะคะของแถวสุดท้ายแบบนี้ค่ะ รอบเลยนะคะ จากนั้นก็ดึงให้มันมาชิดกันค่ะ ซ่อนปลายไหมนะคะ เข้าไปในตัวน้องหมูค่ะ เสร็จนะคะ ตัดเลย ก็จะได้ตัวน้องหมูจุ๊กปุ๊กแบบนี้เลยนะคะ นับแถวนะคะถึงแถวที่ 6 ค่ะ จิ้มเข็มไปด้านล่างแถวที่ 6 นิดาจะใช้เข็มทั้งฝั่งเบอร์ 3/0 นะคะ มันจะถักง่ายเนาะ มันจะเล็กกว่า 4/0 นะคะ เกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงกลับเข้ามาค่ะ จากนั้นล็อกด้วยโซ่1ถัดไปนะคะให้เราถัก X นะคะลง หลักนี้ค่ะ ดูตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะ ถัก T ค่ะ ได้แล้วนะคะ ถักโซ่ค่ะ1ครั้ง จากนั้นนะคะให้เราจิ้มเข็มสอดเข้าไปตรงด้านนี้นะคะ แบบนี้ ดึงกลับเข้ามาค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ ถัดไปค่ะ หลักถัดไปให้พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ถัก T นะคะ จากนั้นค่ะถัก X นะคะ ลงหลักเดียวกัน แล้วก็โซ่1ค่ะ ตัดไหมได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะซ่อนปลายไหมนะคะ เข้าไปด้านบนนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ใต้แถวที่3นะคะ 1 2 3 นี่ใต้นะคะ แทงเข็มเข้าไปค่ะ ดึงกลับเข้ามานะ ก็ซ่อนปลายไหมนะคะ เข้าไปในตัวน้องหมูอีกทีนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ นับแถวค่ะ ถึงแถวที่3นะคะ ใส่เข็มนะคะ เข้าไปใต้แถวที่3นะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะดึงไหมกลับเข้ามานะคะ ล็อกด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะ หลักถัดไปค่ะ เราก็จะถัก X นะคะ พันหัวเข็มค่ะ ถัก T ลงหลักเดียวกันนะคะ ได้ T แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เราถักโซ่1แล้วก็ใส่เข็มเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ดึงไหมกลับเข้ามาค่ะ แล้วก็ถัก X ค่ะ จากนั้นพันหัวเข็มถัก T ค่ะ พอได้ T แล้วนะคะ เราก็จะถัก X ค่ะ ล็อกด้วยโซ่1นะคะ ดึงไหมค่ะ ตัดเลย เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็ซ่อนปลายไหมนะคะ เข้าไปในตัวของน้องหมูนะคะ ตัดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ใช้ที่ปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มให้น้องหมูค่ะ ตรงระหว่างแถวที่ 8 และแถวที่ 9 นะคะ มันก็จะเป็นส่วนที่นูนออกมาพอดีนะ เสร็จแล้วนะคะ นิดาจะใช้ไหมสีแดงนะคะ แต่จะใช้เส้นเดียวนะคะ แยกออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นแก้มขีดนะคะ ให้น้องหมูค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ไหมสีชมพูนะคะ เย็บเป็นกากบาทค่ะ ให้เป็นพุงของน้องหมูนะคะ ระหว่างแถวที่ 14 และ 15 นะคะ จากนั้นค่ะ นิดานะคะก็จะใช้กาวนะคะ วางระหว่างกลางของหน้าน้องหมูนะคะ แถวเดียวกับแก้มขีดที่เราทำนะ ส่วนพิกัดจมูกนะคะ เดี๋ยวนิดาจะวางลิงก์นะคะ ไว้ใต้คลิปให้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้กาวนะคะ ติดตาค่ะให้กับน้องหมูนะคะ ทั้งสองข้างเลย น้องน่ารักมากเลยนะคะ ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะนิดาก็จะใช้ไหมพรมสีเหลืองนะคะ มัดเป็นโบค่ะ ตรงคอของน้องหมูนะคะ ส่วนหมวกนะคะ หรือเครื่องแต่งตัวอื่นเนี่ยนิดาขอเวลาแกะ pattern ก่อนนะคะ ถ้าได้แล้วยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะสวัสดีค่ะ